และนี่ก็คือของจิ๋ว Re-ment เซ็ตแคมปิ้งเตาสำหรับใส่ถ่าน มีถ่านมาด้วยนะคะ ตะแกรงเหล็กปิด บาร์บีคิวเสียบไม้ หูเป็นเก้าอี้พับค่ะทุกคน คือมันต้องกางยังไงอะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ SoftpomzChannel เอาละค่ะและในคลิปนี้นะคะเราก็ <laughs> ไม่เคยอยู่ฟังทันฉันจบเลยอะเอ็ดดี้ และคลิปนี้นะคะซอฟก็จะมากับการรีวิวเชนเชนเราอยู่กับของจิ๋วนะคะ Re-ment เซ็ตแคมปิ้งนี่น่ารักมากๆเลยนะคะ คือโดยปกติแล้ว Re-ment เนี่ยเขาก็จะขายนะคะ เป็นกล่องๆแยกๆก็ได้เอาไว้ให้เราเนี่ยมาสุ่มเอานะคะ แบบนี้เราจะซื้อสุ่มเอาก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะซื้อยกกล่องแบบนี้เนี่ยเพื่อให้มั่นใจว่าเราจะได้ครบทุกแบบทั้งหมด แปด กล่องตามเซตซีรีส์ส่วนตัวซอฟเองเนี่ยอยากจะเก็บสะสมให้ครบทุกแบบเลยนะคะ ในซีรีส์นี้ซอฟก็เลยยกเหมามาทั้งกล่องแบบนี้ และในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาตะลุยแกะนะคะ ให้ครบทั้ง แปด แบบ แปด กล่องเลยว่า แกะมาทั้งเซตทั้งหมดนะคะ ของจิ๋วแคมปิ้งนี่จะน่ารักขนาดไหน ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ เจนชินนี่เลยจ้าพร้อมนะทุกคนพร้อมแล้วลุยกันเลยค่ะ เจนเจนว้าวนี่คือด้านในนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องตัดตรงนี้ออกมาด้วยนะคะ ไว้ใช้สำหรับเป็นฉากก็แล้วแต่เราว่าอยากจะตัดออกมาไหมนะคะ เดี๋ยวซอฟขอพิจารณาดูอีกทีเนาะคือถ้าเราตัดออกมาเนี่ยโดยรวมมันก็จะเป็นแบบนี้นี่แบบภาพหน้าปกเลย แต่ถ้าสมมุติว่าไม่กล้าตัดจริงๆเนี่ยเราจะไปทำฉากอื่นด้วยตัวเองก็สามารถทำได้ค่ะ และนี่ก็คือทั้งแปดกล่อง กล่องที่หนึ่งอะชึบนี่ Weekend Camp นะคะอุ้ยมีคุณจิ้งจอกอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วน่ารักจังจึ๊บชึบแจมเดมโอ้ ของเต็มไปหมดเลยในชิ้นหนึ่งโอ้ my gosh เยอะมากทุกคนเยอะมากชิ้นเล็กชิ้นน้อยกระจุบกระจิบไหนเรามาดูซิได้เซตบาร์บีคิวค่ะ ยังคงเดิมนะคะ Re-ment เนี่ยก็จะมีชิ้นส่วนที่เป็นกระดาษนะคะ ให้เราตัดออกมาประกอบฉากด้วยได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบรายการเมนูบาร์บีคิวเนาะตัดออกมาแล้วก็พับครึ่งมันก็จะกลายเป็นเหมือนหนังสือเป็นอะไร something แบบนี้นะคะ ซึ่งซอฟไม่กล้าตัดอีกแล้วว่าขออนุญาตไม่ตัดแล้วกันนะคะ อยากจะเก็บไว้ในเซตแบบนี้เลยจะได้เรียบร้อยนะชึบเราได้เป็นเตาสำหรับใส่ถ่านโหเตาถ่านบาร์บีคิวนั่นเองอะนี่เลยค่ะ ในเซตมีถ่านมาด้วยนะคะถ่านไว้แบบกินหมูกระทะอยากกินหมูกระทะอยากกินมากเลย นี่ค่ะเราก็จะเอาถ่านใส่ไปในเตาเลยค่ะ ตะแกรงเหล็กปิดอึ๊จึ๊บ นี่คู่ถุงมือ ถ้าเป็นแคมปิ้งจริงๆนะก็คงจะเป็นถุงมือหนาๆเนาะที่เอาไว้จับของร้อนหรือว่าแบบถือที่เขาเรียกว่าอะไรไอเนี้ยอันเนี้ยชิ้นนี้ที่เขาแบบเอาไว้แบบคีบถ่านใส่ถ่านจุ๊บจุ๊บแล้วก็อย่างเงี้ยข้างล่างแบบอย่างเงี้ย <laughs> นะคะมาครบเซตเลยทั้งถุงมือทั้งที่คีบถ่าน ลูกสนเอาไว้ประดับตกแต่งแคมปิ้งเปล่าเป็นลูกสนอยู่นี่เครื่องดื่มซูซ่านี่เอาไว้กินคู่กับบาร์บีคิวนะคะบาร์บีคิวเสียบไม้นี่โอ้ยหิวอ่ะ เซตที่หนึ่งเซตบาร์บีคิวค่ะเชี่ยมกล่องที่สองอะจิ๊บมาแล้วอุ้ยมีเขียงไม้ด้วยอันนี้อะไรอ่ะไหนดูซิเทเดนได้เป็นเซตเตรียมอาหารในแคมปิ้งวิด้านหลังมีเป็นแบบตัดออกมาให้เราประกอบเป็นถุงกระดาษได้ด้วยนะคะอุ้ยน่ารักชุบเขียงไม้หนึ่งอันถ้วยล้างผักผลไม้ มีดจิ๋วอันนี้ต้องอยู่กับเขียง Tupperware ค่ะโอ้โหน่ารักมากค่ะเป็น Tupperware เหมือนแบบ Tupperware แก้วด้วยนะ Tupperware แก้วนะคะมาคู่กับนี่เลยค่ะเนื้อหมูเหรอเนื้อหมักโซไม่มั่นใจอ่ะทำไมเขาต้องมัดเป็นก้อนๆด้วยแล้วเอามาไว้ใส่ Tupperware แบบนี้นะคะเพื่อเก็บมาทำกินในแคมปิ้งนะคะโอ้โหน่ารักเครื่องปรุงเครื่องปรุงอะไรนะใครทราบบอกหน่อยนะคะโอ้โหตัวหนังสือมันเล็กเล็กเล็กมากๆเลยอะหัวหอมที่โดนมีดหั่นครึ่งโอ้โหน่ารักนะคะอันนี้ต้องไปอยู่บนเขียงเชฟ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 พริกหยวกสำหรับเตรียมทำบาร์บีคิวค่ะใส่ถ้วยไว้สำหรับรอล้าง แล้วก็ไม้บาร์บีคิวอันนี้ก็คือทั้งเนื้อทั้งหัวหอมทั้งพริกหยวกนะคะที่เสียบใส่ไม้พร้อมปิ้งเรียบร้อยแล้วนะคะเรียกได้ว่ากล่องก่อนหน้านี้นะเราแกะออกมานะก็เป็นบาร์บีคิวใช่ปะอันนี้ก็เป็นเซตเตรียมบาร์บีคิวเนอะก็คือเอาอันนี้ไปปิ้งบนเตานั้นได้เลยนะและนี่ก็คือเซตเตรียมอาหารบาร์บีคิว ต่อมา เจนเจเดนอุ้ยอันนี้น่ารักทุกคนได้รถเข็นด้วยอันนี้จะเป็นเซตที่เท่าไหร่คะชื่อเซตว่า let's go เตรียมพร้อมไปกันเถอะโอ้ยอยากไปเที่ยวแล้วไปเลยไม่ไปไปเลย เจเดนอุ้ยรถเข็นแคมปิ้งน่ารักมากเลยเข็นได้ไหม รถเข็นแคมปิ้ง หมวกแคมปิ้งอุ้ยน่ารักอะมีสายอย่างนี้ด้วยนะคือเราปรับความยาวสายได้ปะเหมือนจะปรับได้เลยอะซอฟไม่มั่นใจไม่มั่นใจแต่ดึงนี่ไงปรับได้นี่ อุ้ยหลุดเหรออุ้ยไม่หลุดไม่หลุดมีหมวกมีหมวกโหรูก็ปรับได้ด้วยนะว่าจะสอดรูนอกหรือเปล่าอ่ะสมมติว่าแบบนี้เลยแล้วกันนะคะหมวกแคมปิ้งค่ะฟืนไม้ นี่ น่าจะไว้ใส่ตรงนี้แหละแจมเดมฟืนไม้อีกหนึ่งท่อนนะคะเขาน่าจะทำมาให้เราได้ feeling เวลาแบบดึงฟืนมาใส่กอไฟอะไรอย่างงี้ป้ามันจะได้ดูแบบแยกชิ้นส่วนออกมาได้เนาะเหมือนเซตเนื้อปิ้งย่างที่ซอเคยรีวิวไปอะ ไม้ขีดไฟค่ะ โอ้โห เล็กมากทุกคนดูดิ เล็กกว่าหน้าเล็บน่ะ ดูเล็บนิ้วก้อยดิ คือมันเล็กจิ๋วมาก ทุกคนมีรอยขีดไม้ขีดไฟที่แบบขีดข้างๆกล่องแล้วด้วยนะ งานละเอียดเถอะแรดเน่ามากแรดเน่ามากๆเลย ไว้ตรงนี้จึ๊บนี่ กระติกน้ำนะคะ cooler เป็นไงล่ะเก็บความเย็นนะคะ เอาไว้แบบกดตรงนี้ไว้ดื่มน้ำแบบปิ๊ดปิ๊ดออกมาเนาะ ซึ่ง cooler นี้เนี่ยจริงๆแล้วมันมี label ยี่ห้อด้วยนะคะ เขาก็ให้มาเป็นสติกเกอร์ ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องมาแปะเอาเองค่ะ จุ๊บ แจมแปะดีๆจุ๊บ นี่ละ เสร็จเรียบร้อย เสร็จ let's go ลุยกันต่อ อุ๊ย จะเดิม <gasps> ได้โต๊ะ โอ้ยน่ารักอันนี้น่ารัก เราอยู่กับเซต Coffee Break จุ๊บจุ๊บชิ้นแรกนะคะ เราได้เป็นโต๊ะไม้ค่ะ นี่เราต้องกางยังไง อุ้ยน่ารักอะว้าว มีกลไกเหมือนกางโต๊ะจริงๆนะคะ เราอาจจะต้องหาจังหวะนิดนึง โต๊ะไม้ ผ้าปูโต๊ะนะคะ เราจะต้องตัดออกมาเองนะคะ เป็นกระดาษที่อยู่ด้านในค่ะ อันนี้ไม่มีทางเลือกใช่ปะนอกจากที่ฉันต้องตัดใช่ปะเราขอตัดเป็นออกไปเลยดีกว่าเป็นแผ่น เสร็จเรียบร้อยนะคะ เรียกได้ว่าผ้าปูโต๊ะเนี่ยเปลี่ยนอรรถรสได้ถึงสองแบบสองลายเลยนะคะ แล้วแต่เราชอบเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้ลายนี้แหละตามต้นแบบไปก่อน วางปูปึ๊บน่ารักขึ้นมาทันทีเลยอะเหยือกกาน้ำร้อนนะคะ แน่นอนว่าเราจะต้องประกอบเองด้วยนะคะ มีฝามาให้ด้านบน ฝาปิด แล้วก็มีตัวหูจับนะคะ เวลากระติกร้อนๆนะเราคงจับไม่ได้ตรงๆ เราก็จะหยิบที่หูเอาแบบนี้เด่นเด่นอุ้ยน่ารักอะ ชุดทำกาแฟนะคะ <laughs> มาเป็นชิ้นส่วนเลยเดี๋ยวเราต้องมาประกอบกันเองนะ มา อันนี้ใส่กากกาแฟลงไป กากกาแฟเหมือนขี้หนูเลย <laughs> ใส่เครื่องบดผงกาแฟ ตัวบดตัวบดนะ พูดถึงตัวบดเราก็จะต้องมีแบบฟันเฟืองยึกๆข้างบนแบบนี้ จึ๊บ นี่ เสร็จแล้ว แล้วเราก็จะหมุนอย่างนี้ได้ด้วยยาฮูว้าฮูว้าฮูเป็นไง เท่มาก ถ้วยกาแฟนะคะ กับถุงกรองกาแฟนะ จากกากกาแฟ อันนี้ซอฟคิดเองนะ ซอฟไม่มั่นใจว่าขั้นตอนการทำกาแฟจริงๆเป็นยังไงนะคะ นี่เลยจะประกอบออกมาแล้วก็จะหน้าตาน่ารับประทานน่ารักแบบนี้ จึงสุดท้ายก็เป็นแก้วมักนะคะ สีเหลืองสวยสดงดงามนะคะ อุ้ยอีกด้านหนึ่งมีเขียนอะไรด้วย Weekend Camp นี่น่ารักมากเลย หลังจากที่เราทำกาแฟเสร็จนะคะ เราก็เทแล้วก็รินลงไปนะคะ เราก็จะได้เป็น นี่กาแฟร้อนเต็มแก้ว ไว้ซดแบบ และนี่ก็คือเซต Coffee Break ลุยกันต่อฟิวอุ๊ยฉันพยายามจะมีท่าทำไมเนี่ยอะชิบเจนเจนเราอยู่กับเซต smoking เซตปิ้งย่างสำหรับเซตนี้นะคะ ด้านในเนี่ยมีให้เราตัดพรมอีกแล้วค่ะทุกคน โอ้โห พรมได้สองลายสองแบบสองสีเลยนะคะอ่ะเก็บวางไว้ก่อนแล้วกันนะ ชิ้นที่หนึ่งค่ะ โอ้โห เป็นเก้าอี้พับค่ะทุกคน เก้าอี้แคมปิ้งคือน่ารักมาก คือมันต้องกางยังไง เอาละอ้าวกางยังไง <laughs> น่ารักแต่กางไม่เป็นชุดุบ บอกฉันทีว่ามันไม่ได้แตกบอกฉันทีว่ามันไม่เป็นไรนะ เจนเจนกางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะโอ้โหน่ารักมากเลยอะพับเก็บได้ด้วยนะอ่ะไม่มั่นใจวิธีเก็บนี่ไงเก็บอย่างนี้แล้วก็กางอะชึบหุยชอบอะชอบมากเตาร้อนๆนะคะตะแกรงนะคะคือเหมือนเราขโมยเอาถ่านจากเซตอื่นมาใส่ได้เลยอะแล้วเราก็มีตะแกรงร้อนๆใช่ปะวางอย่างนี้ปุ๊บมีไข่ไก่นะคะสำหรับย่างนะคะก็จะมีรอยตะแกรงเล็กๆนิดนึงเห็นไหมคะก็วางไว้ปิ้งอ่าแบบนี้เรียกว่าปิ้งหรือย่างอ่ะซอฟเรียกว่าปิ้งนะใครเรียกปิ้งหรือย่างคอมเมนต์คุยกันได้นะคะปิ้งอะไรได้อีกปิ้งไส้กรอกไส้กรอกโอ้เสร็จแล้วก็ปิดฝา นี่ smoking นะให้มันหอมๆนะคะซึ่งในเซตนะคะเขาก็มีที่คีบมาให้ด้วยนะคะโอ้แต่ที่คีบก็เล็กๆนะแบบจิ๋วๆแบบปุ๊บ ไงจานเปล่าหนึ่งใบในจานเปล่ามีอะไรบ้างก็มีไส้กรอกนะคะที่เราปิ้งเสร็จแล้ว smoking เสร็จแล้วมาเสิร์ฟบนจาน scramble egg หรือเปล่านะ <laughs> ไม่รู้ว่าแต่มันเหมือนนะ scramble egg นะคะไข่ไก่ที่เราปิ้งเสร็จแล้วมาหั่นครึ่งนี่เป็นไงสีสันแบบไข่เค็มไชยามากเลยอะแบบนี่มีสองซีกโอ้ยหิวแล้วก็มีเครื่องดื่มกระป๋อง นี่ค่ะโอ้โหเล็กมากจริงและนี่ก็คือเซต smoking หิวข้าว <laughs> กล่องที่หกนะคะ กล่องนี้คือเบาหวิวมากเลยค่ะข้างในคืออะไรอะ จุ๊บเจนเจนมาแล้วโอ้ เซตนี้เป็นเซตทำแซนด์วิชและวัตถุดิบเซตนี้นะคะก็มีให้เราต้องตัดออกมาอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมคะก็อยู่ที่วิจารณญาณนะคะว่าอยากจะตัดไม่ตัดนะคะเอาว่าซอฟลังเลก่อนแล้วกันนะคะขอพับเก็บไว้แบบนี้ก่อนเก็บเก็บชิ้นที่หนึ่งค่ะเตาแก๊สปิกนิกนี่เตาแก๊สเตาเตาอะไรเดียว <laughs> เรียกว่าเตาอะไรมันเรียกว่าเตาปะมันเป็นเอ่อตัวทำแซนด์วิชนะคะจริงๆแล้วมันก็อเนกประสงค์เนาะเราจะกางอย่างนี้แล้วแบบไปทอดไข่ก็ได้มั้งซอฟว่าเราจะใช้กับเตาแก๊สแบบนี้ที่ซอฟเห็นจากในรูปนะเหมือนเราวางไว้อย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบ let's say ว่าเรามีขนมปังนี่แผ่นขนมปังที่เราได้อบไปนะคะวางไปปั๊บเอาเวลาเราปิดใช่ไหมแล้วก็กดแน่นๆแล้วพอเปิดออกมาท่านน่าน่ากินโอ้หิวจริงนะเนี่ยพอน่ากินเสร็จปุ๊บเราก็จะแซนด์วิชนะคะมาบีอบแบบนี้เราก็จะเห็นไส้ที่เราสอดไว้ข้างในจากการอบนะคะที่น่ารับประทานมากๆเลยนะคะแล้วเราก็จะเอาจานนะคะมาจัดให้สวยงามแบบนี้ อุ้ยอุ้ยอ้าวแก้วร้อนใบที่สองนะคะก่อนหน้านี้ได้แก้วสีเหลืองไปสำหรับวันนี้เป็นแก้วสีแดงที่น่ารักนะคะแล้วเราแล้วเราก็เทกาแฟนะคะจากเซตนู้นมาใส่ปุ๊บเนี่ยให้ความรู้สึกแบบจิบกาแฟกับแซนด์วิชโอ้โหชีวิตดีซอสมะเขือเทศและมัสตาร์ดนะคะที่ยังไม่มียี่ห้อนะคะซึ่งแน่นอนว่ายี่ห้อของเขาเนี่ยต้องมาแปะเอง <laughs> อ่ะเรามาแปะกันสักหน่อยนะคะ เบี้ยวนิดนึงนะคะด้วยความมันเล็กๆนะก็ยากนิดนึง และนี่ก็คือเซตอบแซนด์วิชค่ะ เหลืออีกสองกล่องนะคะคุณผู้ชมคะจะแกะกล่องไหนก่อนดีอะมันจะมีกล่องที่เสียงตึบๆกับกล่องเสียงที่ เอาอันหลงเหลงก่อนไหมตึบๆอันสุดท้าย ตึบๆเก็บไว้ก่อนนะคะเรามาดูกันที่กล่องนี้ค่ะกล่องที่เจ็ด ฉึบมาแล้วกล่องที่เจ็ดเราจะเจอกับเจนเจนเจนเซตตกปลา ชิ้นแรกค่ะเชนเชนในเซตตกปลานะคะเราจะได้เป็นกระติกเก็บความเย็นนะคะหรือว่าเก็บปลาที่เราตกขึ้นมาได้นะให้น้องอยู่ในนี้เนาะเปิดมาด้านในยังไม่มีอะไรนะคะ มีหูหิ้วด้วยนะเนี่ยนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋อมันหลุดแล้วก็ประกอบเก็บขับเข้าไปได้นี่ใจหายไปหลายรอบแล้วนะ <laughs> อะไรที่มันหลุดออกมาเนี่ยอุ้ย นี่โอเค แน่นอนว่าถ้าเราจะต้องตกปลาเราก็จะต้องมีนี่คันเบ็ดปะนี่เลยคันเบ็ดมันดึงออกมาได้ไหมอุ้ยได้ด้วยนะทุกคนมันไม่ได้หมุนได้นะคะเป็นแค่มีความรู้สึกห้อยๆแบบนี้นะซึ่งมันไม่ใช่เชือกจริงๆเป็นเป็นเอ่อเหมือนยางหรือพลาสติกที่เขาทำเป็นเส้นบางๆให้พอจะขยับได้นะคะนี่น่ารักมากเลยเก้าอี้ตกปลาค่ะเป็นเก้าอี้ตั้งแคมป์เหมือนกันเนาะก่อนหน้านี้เราได้เป็นสีเหลืองใช่ไหมคะนี่เป็นสีน้ำเงินนะคะน่ารักทั้งสองแบบเลยไว้เข้าคู่ด้วยกันจะยืนตกปลาก็เมื่อยเนาะนั่งดีกว่าและแน่นอนค่ะจะตกปลาต้องมีปลาค่ะเออถ้าไม่มีปลาก็ตกปลาไม่ได้ใช่ไหมก็ถ้ามีขวดก็คือตกขวดตกอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่ปลาพันธุ์อะไรอะปลาตาไม่ใสเลยอะปลาตาขุ่นมากทุกคนแบบนี้เรียกว่าไม่สดใหม่นะคะเป็นปลาตาขุ่นนะ <laughs> นี่ปลาพันธุ์อะไรอะเราสงสัยอะไรกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเนาะที่ทำความเย็นนะคะคือตามความเข้าใจซอฟเนี่ยเหมือนเราจะต้องใส่น้ำลงไปใช่ไหมคะเราก็ไปแช่ช่องฟรีซช่องเย็นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันก็เป็นตัวแทนทำความเย็นอะเอามาใส่ในกระติกละมั้งนะซอฟคิดว่าเพื่อให้อุณหภูมิด้านในกระติกเนี่ยมันเย็นขึ้นเวลาใส่ปลาปลาก็จะได้สดอันนี้คือความเข้าใจนะคะต่อมาค่ะกระติกน้ำนะคะเก็บความเย็นเผื่อนั่งตกปลานานๆหิวน้ำเนาะก็อยากจะซดน้ำเย็นๆให้มันชื่นใจนะคะก็นี่เลยในเซตนี้นะคะกระดาษเองเนี่ยเขาก็มีให้ตัดนะคะทำเป็นตัวเหยื่อตกปลานี่นี่เป็นตัวตะขอนะคะก็จะตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้แล้วแต่เนาะแล้วก็ด้านล่างค่ะเป็นเหมือนแผนที่สำหรับตกปลานะคะว่าเราอยากจะไปตกปลาตามจุดหมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกก็แล้วแต่ไปตามแผนที่ได้เลยนะคะซึ่งซอฟก็คงจะยังไม่ตัดแล้วกันเราเสียดาย <laughs> และนี่ก็คือเซตตกปลาอาหารยังไงมีอาหารด้วย <laughs> เซตสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดกล่องที่รู้สึกหนักที่สุดนะคะในบรรดาแปดกล่องเนี่ยจะได้อะไรนะคะเรามาแกะดูกันเลย <gasps> วิวทุกคนนี่ค่ะเราได้เต็นท์ด้วย โอ้ my gosh การไปแคมปิ้งที่เติมเต็มแบบสมบูรณ์ที่สุดเนี่ยมันต้องมีเต็นท์ ถูกต้องแล้วนะคะ และเราก็อยู่กับเซตเต็นท์ค่ะ ตั้งชื่อตรงๆเลยนะว่าชื่อเต็นท์ <laughs> นี่ไงเซตเต็นท์นะคะ เราก็จะต้องมีเต็นท์นี่อ๋อเต็นท์เป็นแบบแข็งๆเลยนะคะ ก็แค่ประกอบก็คือแค่นี้เลยเหรอ เนี่ยเต็นท์เสร็จแล้วเลย น่ารัก ตะเกียงไฟนี่เลยค่ะ ให้แสงสว่างในช่วงยามค่ำคืน เพื่อตกดึกหนาวๆนะคะ ก็มีผ้าห่มด้วยนะคะ เป็นไหมพรมอบอุ่นน่ารัก อันนี้เลอะหน่อยๆ คือมันเลอะมาจริงๆเหรอเป็นแบบ เออตอบไม่ถูกไงอ่าวางผ้าห่มอุ่นๆ ตกดึกเดี๋ยวจะหนาวนะคะ นี่ก็จะเป็นถุงร้อนค่ะอ่าวิธีใช้ถุงร้อนนะคะ มันต้องเขย่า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 นะ แล้วข้างในมันจะเป็นทรายๆนะคะ เอาไว้กำกับมืออุ่นๆ อะไรแบบนี้นะคะ ประเทศเมืองหนาวเขาจะมีนวัตกรรมแบบนี้ จริงๆ ประเทศไทยก็มีขายนะคะ แต่แบบว่าไม่ได้เป็นที่แพร่หลายมากนักเนาะ เพราะว่าประเทศไทยก็ร้อนอยู่แล้ว <laughs> ไม่รู้จะเอาถุงร้อนไปทำอะไรเนาะ ลำโพงขยายเสียงนะคะ เอาไว้ใช้กับสมาร์ทโฟนนะคะ ใส่เข้าไปเนาะ แคมปิ้งเราจะได้แบบมีบรรยากาศดีๆ มีเพลงให้ฟังแบบจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งหน้าจอโทรศัพท์เห็นดำๆเนี่ยคือปิดเครื่องอยู่ค่ะ งงนะสิ หน้าจอโทรศัพท์ปิดเครื่องเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าถ้าเราอยากจะเปิดเครื่องมือถือเรานะ เราจะต้องติดสติกเกอร์ด้วยตัวเอง อ่ะงั้นเดี๋ยวเราติดสติกเกอร์ดีกว่า อืม
เราติดเบี้ยวเอามันติดไปแล้ว
เบี้ยวนิดนึงอ่ะทุกคน ไม่เป็นไรเราพอใจในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ มือถือเปิดเครื่องติดแล้วค่ะฮูเร่เย่ฮิวอ่ะเอามาใส่กับลำโพงซะหน่อยนะ สร้างบรรยากาศคึกคักให้กับแคมปิ้งเนี่ยเป็นไง เพลงมันต้องมันแล้วแบบ เหนื่อยคนตัดนะคะ ต้องหาเพลงมาใส่ให้นะคะ ให้ความรู้สึกเหมือนแบบตอนนี้อ่ะเพลงดับนะคะ เพลงดับอ่ะเพลงติดขึ้นมาค่ะ โอ้โหโยกหัวตาม โอ้โหเพลงดับค่ะอ่ะเพลงติดค่ะ โอ้โหโยกหัวตามค่ะ เหนื่อยคนตัดอีกแล้ว อยากให้คนตัดมีอะไรทำไง และนี่ก็คือเซตเต็นท์เจ้าค่ะทำไมมันเบี้ยวไปอยู่ขวาบนทำไมไหมทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไหมทุกคน และนี่ก็คือเซตเต็นท์ค่ะ จริงๆในเซตเต็นท์นะคะ ในกระดาษเขาก็มีอะไรมาให้เราตัดอีกแล้วทุกคน โอ้โห เซตแคมปิ้งนี่ขยันให้เราตัดกระดาษมากๆจริงๆนะคะ ซึ่งตัดมาใช้ก็ได้หรือจะไม่ตัดมาใช้ก็ได้นะคะ เป็นส่วนองค์ประกอบเสริมนะ อันนี้มันเหมือนแบบแผนที่ดูดาวป่ะคะ ใช่ star chart นี่ไงแผนที่ดูดาว แต่ไม่เป็นไรเราจะเก็บเอาไว้อย่างนี้แหละ เราอยากให้เขาแบบสภาพสมบูรณ์แบบ perfect ที่สุดนะคะเจเดนและนี่ก็คือของจิ๋วนะคะ รีเมนเซ็ตแคมปิ้งน่ารักมากเลย โห ตั้งแต่แกะมานะคะ เห็นแบบนี้แล้วแบบ มันให้ความรู้สึกอยากไปเที่ยวมากๆเลยเนาะ มัน มันคิดถึงการได้ออกไปข้างนอกอะทุกคน ตั้งแต่เราต้องอยู่กับบ้านเนี่ย พอเห็นเซ็ตแคมปิ้งจิ๋วๆอย่างเงี้ย เออ อย่างน้อยมันก็เลยรู้สึกเหมือนแบบได้เที่ยวทริปและอะเปลาะนึง คิดถึงบรรยากาศที่ได้ไปผจญภัยได้ทำอะไรก็ได้ อยากจะเดินทางไปไหนก็ได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องกังวลเนาะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยช่วงนี้ยังไงเราก็ต้องรักษาสุขภาพนะคะ การอยู่บ้านตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องท้าทาย <laughs> ก็เล่นของจิ๋วเยียวยาจิตใจไปก่อนนะคะ เอาแน่ๆเลยอะเห็นแล้วหิว เห็นแล้วก็รู้สึกว่าอยากออกไปเที่ยวแล้ว
อ๋อ
ฮะ
อยากออกไปเที่ยวใช่ป่ะ
ใช่ที่มันไม่ชอบอะไรมีอะไรคะนี่คือเราถ่ายอยู่นะนี่เป็นภาพเคลื่อนไหวนะ
หนึ่งสองสาม
เจนเจน <laughs> อ๋อนี่คือที่เงียบไปหายไปก็คือตั้งใจทำอันเนี้ยนะ
ใช่
อ๋อให้เราแบบไปนั่งอยู่ตรงเนี้ยเหรอ
ใช่
อ๋ออุ้ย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 อ๋อ
แล้วก็มีหลายชุดด้วยนะนี่
มีหลายชุด <laughs> ทำอะไรอ๋อ
มีอีก
ฉันที่ยืนปิ้งย่างบาร์บีคิวอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ยเหรอทำไมเธอให้เรามาเที่ยวคนเดียวอะไรอยากให้คนอื่นไปเที่ยวด้วยอะไรเงี้ย
อ้าว
เออเป็นไง
มี
ยังจะมี
กระเป๋าเดินทางด้วยนะ
มีกี่ตัวเนี่ยเอามีกระเป๋าเดินทางด้วย
เอาแล้วนี้พีคสุด
นี่ยังไม่หมดอีกเหรอ
ไปเที่ยวแล้วไปทำบุญด้วยนี่
โอ้ยมีถือดาวเรืองโอ้โหปริ้นมาแบบแตกด้วยนะประเด็นเป็นก๊อปรูปมาจาก ไอ จี ใช่ไหม
ใช่มันได้แค่นี้แหละ
นี่คือเหมือนเรายืนเสิร์ฟอะไรอยู่สักอย่างอ่ะทุกคนดูตรงนี้ดินี่ภาพ insert ฉันต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยปะเนี่ยนี่ดูดูท่านั่งฉันดิท่านั่งบนเก้าอี้นี่คือใช้ได้เลยนะเนี่ยอันนี้มายืนทำอะไรตรงนี้คะนี่มานั่งทำอะไรตรงนี้คะนี่มายืนเสิร์ฟอะไรตรงนี้คะ เออน่ารักอ่ะเที่ยวทิปไปก่อนนะทุกคนนะช่วงนี้อยู่บ้านรักษาสุขภาพนะคะ safety first ปลอดภัยไว้ก่อนเป็นห่วงสุขภาพทุกคนนะสุขภาพจิตสุขภาพใจสุขภาพกายนะคะเอาเป็นว่าดูของจิ๋วเยียวยาจิตใจไปก่อนนะคะจะกินอะไรดีคะมันดูเสิร์ฟอะ เย้ และนี่ก็คือการรีวิวของจิ๋วนะคะ Re-ment Camping ของพวกเราในวันนี้นะคะถ้าทุกคนชอบการรีวิวของซอฟในวันนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันเป็นกำลังใจให้ซอฟด้วยนะคะและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube ช่อง SoftpomzChannel ด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวใหม่ๆจากซอฟก่อนใครเลยหลังจากที่ได้ดูแคมปิ้งจิ๋วกันไปแล้วเนี่ยบอกซอฟหน่อยนะคะว่าถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวอ่าทุกคนเนี่ยตอนนี้อยากจะไปเที่ยวที่ไหนเป็นที่แรกนะคะคอมเมนต์คุยกันที่ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ถ้ายังไม่รีบไปไหนนะคะแวะดูซอฟรีวิวตอนอื่นๆนะคะเพลินๆกดดูได้ที่ตรงนี้เลยค่ะหรือแวะดูนะคะคอนเทนต์อื่นๆสนุกๆนะคะจากช่อง softpomz อีกหนึ่งช่องของซอฟนะคะรวบรวมอีกหลากหลายคอนเทนต์ทั้งกินเที่ยวไลฟ์สไตล์ comedy entertainment เกมโชว์ต่างๆนานามากมายนะคะก็กดดูได้ที่ตรงนี้อย่าลืมกดติดตามทั้งสองช่องเลยนะคะซอฟมี YouTube ทั้งสองช่องเลยนะใครที่กดช่องนึงแล้วยังไม่กดติดตามช่องนึงกดให้ครบทั้งสองช่องเลยนะ <laughs> ขอบคุณค่ะ เกิดอะไรขึ้น ออสการ์